ความเพลิน สมมติที่เป็นสเกล101นะ ถ้ามันเดินมาถึงแค่50เนี่ย ถ้าเรารู้ทันก็หมายความโอกาสที่เราจะเอาเพลินเราน้อย แต่ถ้ามันเดินเขตมา70แล้วยากแล้ว พอ70นั้นจะไปไวมากทะลุ100เลย แต่ว่าจากช่วง ขณะที่เราทำนะ ไม่ต้องพูดถึงคนไม่ทำ คนไม่ทำนี่เริ่มหนึ่งก็ทะลุ100เริ่มหนึ่งทะลุ100ทันที แต่คนได้เจริญสติแล้วเนี่ย มันจะเห็นเส้นทาง ของความเพลินมันเริ่มต้นอย่างไรนะ เวลาเราเดินช้าๆ อย่างที่เราเดินเมื่อกี้นั้นเดินถอยหลัง มันจะเห็นชัดว่าเวลาเราเพลินปั๊บ มันก็เข้าไปในความคิด จังหวะของเรามันจะผิดทันทีเลย ตอนแรกมันชัดเป็นก้าวเป็นก้าว พอความเพลินเข้ามาปั๊บ เพราะฉะนั้น เราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องความเพลินและความคิดเนี่ย แต่ให้เรารู้ทันเท่านั้นเอง ถ้าหากว่ารู้ทันหมายความว่ามันมาที่50เขารู้ทันปั๊บมันก็หายกลับไป แต่ถ้าไม่รู้ทันปั๊บมันทะลุผ่าน50นั่นแหละ มันก็เข้าไป แดนของความพอใจไม่พอใจเลย แต่ถ้ามันมา1ถึง50เป็นตัว จุดตรงนั้นสำคัญ ดังนั้นการทำความเพียรแบบนี้มันเป็นการลักษณะธรรมวิจัยชัดเจนเขาเรียกว่ามันเป็นองค์ที่สองของโพชฌงค์นะ เพราะในอารมณ์วิปัสสนามี7ใช่ไหม ก็คือโพชฌงค์7นั่นแหละให้มีสัมมาสติ พอสัมมาสติชัด มันเขาเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ คือหมายความว่ารู้ทะลุทั้งกายเวทนาจิตชัด แต่พอชัดต่อไปปั๊บมันจะทะลุถึงอันที่สองคือธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์หรือธรรมวิจัย มันจะเกิดวิจัยอาการของกายของจิต โดยอัตโนมัติของมันเองเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ มันจะไปดูรายละเอียด เพราะตามปกติธรรมชาติของจิตมันไม่อยู่นิ่งอยู่แล้ว ถ้าหากว่ามันไปทางถูกนะ แต่ในกรณีที่จิตมันหยุดนิ่งเนี่ย มันไปทางไม่ถูกละ เพราะธรรมชาติของจิตเป็นธรรมชาติรวมของ ธาตุทั้งห้า ดินน้ำลมไฟอากาศ ออกมาเป็นวิญญาณ ดังนั้นธรรมชาติของมันจะไหลลื่นเหมือนลมเหมือนไฟเหมือนน้ำนั่นแหละ แต่ถ้าเราไปบล็อกไว้ให้มันลื่นไหลเนี่ยนะ ผิดธรรมชาติของมัน มันจะเป็นเพียงแค่สมถะ คือไปสะกดจิต แล้วมันมีอำนาจพลังต่างๆ คือพลังอำนาจทั้งห้าของธาตุนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นปาฏิหาริย์ได้ทุกเรื่อง นะ สามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้ทุกเรื่อง ธาตุสี่ขันธ์ห้า แล้วเราจะใช้ธาตุไหน ทีนี้ถ้าหากว่าเราเกิดธรรมวิจยะเนี่ย องค์ธรรมตามมาทั้งหมดเนี่ย มันจะเกิดหมดเลย คือตัว ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา วิริยะ หลังจากมันจะผ่านตัววิริยะถ้าเกิดธรรม วิจยะนะ เช่นสมมุติเรานั่งหนักรู้สึกหนักใช่ไหม พอหนักเนี่ยถ้าสัมมาสติมันมาปั๊บเราก็เริ่มวิจัยละ หนักนี้จะ เพิ่มขึ้นอย่างไรและจะเบาลงได้อย่างไร มันก็เริ่มละเริ่มเข้าไปจัดการ อาการเหล่านี้ มันเริ่ม แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีธรรมวิจัยปั๊บเนี่ยพอเห็นปั๊บเราก็พลิกเลยเนี่ยเราไม่มีการตั้งสติดูก่อนพลิกเลย นั่นหมายความว่าตัวสติ ที่เป็น สัมมาสติก็จะ อ่อนกำลังลงไป นะหมายความว่ามันไม่ครบละแทนที่จะ4มันเหลือ1เหลือ2ไม่ครบมันก็จะเป็นธรรมวิจยะส่งต่อธรรมวิจยะไม่ได้คือวิจัยไปสู่การวิจัยแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกหนัก ตามรู้ก่อนตามรู้อาการของอาการหนักคืออะไร อาการหนักเป็นลักษณะของธาตุอะไร ธาตุดินใช่ไหมอาการหนักธาตุดินพอหนักไปนานๆรู้สึกเป็นไง ปวดใช่ไหมอาการปวดเป็นอาการของธาตุอะไร ธาตุไฟ ใช่ไหม เราเอาอะไรเข้าไปแก้เอาธาตุลมเข้าไปแก้การขยับเป็น ธาตุลม พอธาตุลมเข้าไปไฟดับเหมือนเราเป่าเทียน นะ อาการหนักหายไปอาการปวดหายไปใช่ไหมเป็นการเคลื่อนไหวลักษณะของธาตุลม ทีนี้ตัวธาตุลมกับธาตุน้ำทำงานร่วมกันมันจะเบาสบาย และตัวที่จะเข้าไป บงการให้เห็นอาการเหล่านี้ก็คือสัมมาสตินั่นเอง มันก็เกิดธรรมวิจยะโดยอัตโนมัติ แต่สมมติว่าไม่สบายปั๊บพลิกปั๊บเนี่ย ธาตุมันลัด ขั้นตอน เราไม่ได้ตามรู้ชัดเจนธาตุไฟกับ ธาตุดิน มันหายไป ด้วยอาศัยธาตุลมแต่ขาดธาตุรู้ มันจึงเป็นธรรมวิจัยไม่ได้ มันขาดวิญญาณธาตุ มันขาดไปตัวหนึ่งในธาตุทั้งหก เพราะฉะนั้นตัวที่เราทำคือมาตัวสร้างธาตุรู้นะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเข้าไปดูอีก5ตัวการทำของธาตุ5ตัวว่า ตัวที่นั่งแล้วหนักอาการของธาตุ ดิน หนักไปนานๆอาการไม่สบายเกิดขึ้นเป็นอาการของ ธาตุไฟ แล้ว วิญญาณธาตุมาทำหน้าที่ ก็คือมารับรู้ พอรับรู้ปั๊บสัมมาสติเกิดแล้วเอาตัวธาตุน้ำและธาตุ ลมมาแก้ไขก็โดยการ ปรับเอาธาตุไฟและธาตุ ดินออกความหนักหายไปความปวดหายไปใช่ไหม นี่เรียกว่าธรรมวิจยะ แต่เราเคยเนื่องจากว่าเราไม่รู้จักปริยัตินะแต่เราใช้ตัวรู้ตามไปเรื่อยๆมันเป็นปริยัติของมันเอง แต่กรณีที่มันนำมา กล่าวเนี่ย เพื่อจะได้ชี้ให้เห็นว่าการทำงานของ ธาตุขันธ์เนี่ย ก่อให้เกิดตัวสัมมาสติได้อย่างไรคือลักษณะนี้ เมื่อเห็นความสัมพันธ์ของธาตุขันธ์และตัวรู้ปั๊บมันกลายเป็นธรรม วิจยะสัมโพชฌงค์เมื่อเห็นอย่างนี้ปั๊บมันเกิด ตัววิริยะ คือตัว อยากจะศึกษาอยากจะตามรู้อยากจะแก้ไขอยากจะปรับบ่อยๆพอปรับไปปรับมาร่างกายมันก็เบาสบายเกิดปีติ สัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์โดยองค์ธรรมของมันเลย เพราะฉะนั้นขอให้ผ่านว่าสัมมาสติ ขอให้เกิด ธรรมวิจยะธรรมวิจยะที่ถูกต้องมันจะเป็นตัววิริยะสัมโพชฌงค์โดยอัตโนมัติของมัน องค์สามเนี่ยก่อให้เกิดอีกสี่องค์ข้างหลัง ปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา นั่นเป็นอารมณ์ทางวิปัสสนาโดยตรง นะก็เรียกว่าสัมโพชฌงค์องค์แห่งการรู้แจ้งองค์แห่งการรู้ธรรมองค์การเห็นธรรม องค์แห่งการบรรลุธรรมนั่นเองคำว่าสัมโพชฌงค์นะ ก็คือไปจากสามตัวหลักคือสติ ธรรมวิจยะและวิริยะสามตัวหลักถ้าไปทำแค่สามตัวนี้พออีกสี่ตัวมันมาเองเพราะอีกสี่ตัวเป็นผลสามตัวนี้เป็นเหตุ เข้าใจไหมคุณ จิราพร นะ ดังนั้นมาเห็นชัดในเรื่องนี้แล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงชาวพุทธของเราซึ่งไม่ค่อยเน้นกันเรื่องนี้เลยนะเน้นเรื่องทำบุญทำทานภาวนาก็เน้นเรื่องการสะกดจิต ใช่ไหมเรื่องการบริกรรมเรื่องวิธีเรื่องรูปแบบเรื่อง ทิฏฐิของอาจารย์อัตโนมัติของอาจารย์ ซึ่งมันก็ไปกันคนละทิศทางนะมันก็เกิดสำนักใช่ไหมเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมา ซึ่งเมื่อวาน โยมจวบโผล่มาผมรู้แล้วรู้อะไร ว่าหลวงพ่อสวดธรรมกายเป็นยังไง <laughs> ไปนู่นเลย ก็รอให้ไปสักไกลเอากลับมาใหม่ <laughs> ถ้าเลิศเปิดไปไปหาเรื่องโรงเรื่องแดงเรื่องธรรมกายไปไปนู่นมันไกลไปเรื่อยๆมา
ไม่แต่ว่าที่หลวงพ่อบอกว่า โยมลืมสัญญาผมรู้ทันทีเลย
หรือ
เพราะว่าผมฝึกมาเป็น10 ปีใช่ไหม มันโผล่มาผมหลงเลย
มันโผล่มาเลย ตรงนี้ถ้าเรียกว่าเป็นมารเรียกว่าอภิสังขารมาร คือมารที่มันสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรารู้เรื่องนั้นมาอย่างชัดเจนและชำนาญแล้ว
ครับ
พอทำท่าเราเข้าถึงตัวสัมผัสตัวนี้มันจะโผล่มาเรียกว่าอภิสังขารมาร สำคัญมากเลยตัวนี้
คล้ายๆมันซ้อนมาเลยครับ
มันซ้อนมาเลยนะ
ความคิดซ้อนความคิดมาเลยไม่ทันทุกข์เลยครับ
ใช่ ทันยากไอ้แค่ง่วงก็ยังไม่ค่อยทันนะอภิสังขารมารคือตัวพ่อมันนะ <laughs> ตัวพ่อมันลูกมัน5ตัวนะใช่ไหมคือนิวรณ์5พ่อมันก็5พ่อคืออะไร1ขันธมาร2กิเลสมาร3เทวบุตรมาร4อภิสังขารมาร5โอ้ห้ามัจจุมาร เพราะฉะนั้นถึงจะลบพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าชนะใช่ไหมพระพุทธเจ้าถึงได้แม่ธรณีบีบมวยผมไม่ช่วย เมื่อวานคงจะลืมบีบมวยผมใช่ไหม <laughs> มีแต่แม่ธรณี มวยผมมีแต่ลืมบีบนะ แม่ธรณีบีบมวยผมว่าคุณต้องทนดูมัน อย่าไปเพิ่งไปเชื่อมันความคิดที่ว่าชำนาญที่เราเคยรู้มานี่นะทนดูมันไปก่อน แล้วก็จะหาทางว่าจะออกมาจากมันได้อย่างไร รีบบีบมวยผมละ แต่เมื่อวานนี้แม่ธรณีไม่ช่วยเลยเหมือนกันนะ
ออกไม่ได้
<laughs> ออกไม่ได้เลย
ต้องมาหาหลวงพ่อถึง
แม่ธรณีไม่มา ก็ไม่เป็นไรหลัก
แต่ หลวงพ่อถ้าขับรถไม่ชนบ้างไม่เก่งนะหลวงพ่อ
ใช่
หมายความว่าถ้าเราไม่เคยชนเลยเนี่ยจะไม่เก่งเลย
ไม่เคยชนไม่เคย
เดี๋ยว
อ่า
เอ้ย
คนจะเดินหมายว่าถ้าขับรถไม่เคยชนเนี่ยแสดงว่า
ไม่เก่ง
เดี๋ยวไม่ชน
ไม่ครบหลักสูตร มันต้องชนบ้างมันถึงจะเก่งนะเรา
ใช่นั่นหมายความมีเกิดก็ต้องมีดับไง
มันถึงจะคงของมัน
มี มีคือมันมาด้วยกันน่ะ
ครับมันคู่กัน
มันคู่กัน
มันต้องชน
ใช่มีเกิดก็ต้องมีดับ คือหมายความว่ามีดีก็ต้องมีชนมีไม่ชนก็ต้องมีชน แต่ว่าชนแล้วจะแก้ไขได้ไวหรือไม่ไว
เหมือนการเจิมนะรถใหม่มันต้องมีชนนะถึงจะเก่ง
<laughs> นี่เจ็บ ก็ช่วงเช้าเราแชร์กันแค่นี้นะคือหลังจากนี้นะ หลังจาก